ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก โดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด บางกอกแอร์เวย์สเอเชียบูติคแอร์ไลน์โทร 1771
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันโลก EXPRESS นะคะ ติดตามข่าวต่างประเทศด้วยกันกับกระแตทิวาพร วันนี้วันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคม 2568 เริ่มต้นกันที่เรื่องราวความรุนแรงที่เกิดขึ้น และดูท่าว่าจะยังรุนแรงต่อเนื่องนะคะ ท่ามกลางการเจรจาเพื่อยุติสงครามระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซา ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในพื้นที่ก็ยังคงรุนแรงค่ะ ล่าสุดกลุ่มฮามาสก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่า พวกเขาได้สูญเสียการควบคุมดินแดนส่วนใหญ่ในฉนวนกาซาไปแล้ว รวมถึงกำลังต้องเผชิญกับความถดถอยค่ะ แล้วก็การล่มสลายด้านความมั่นคงด้วย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยระดับสูงของกลุ่มฮามาสออกมาเปิดเผยกับสำนักข่าว BBC บอกว่าผลพวงจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลส่งผลทำให้กลุ่มติดอาวุธในปาเลสไตน์ต้องสูญเสียการควบคุมพื้นที่ในฉนวนกาซาไปแล้วประมาณ 80% ขณะเดียวกันก็ทำให้ระบบการบังคับบัญชาและการควบคุมของกลุ่มฮามาสล่มสลายไปด้วย นอกจากนี้ยังเปิดเผยด้วยว่าเวลานี้โครงสร้างด้านความมั่นคงของกลุ่มฮามาสแทบจะไม่เหลืออะไรอีกแล้วค่ะ และผู้นำกลุ่มประมาณ 95% และบุคคลสำคัญของกลุ่มทั้งหมดก็ถูกสังหารไปด้วย ทั้งนี้เจ้าหน้าที่รายดังกล่าวระบุด้วยนะคะว่าขณะนี้กลุ่มติดอาวุธในปาเลสไตน์เกิดภาวะสูญญากาศทางความมั่นคงและปัจจุบันก็มีกลุ่มอาชญากรอยู่ทุกหนทุกแห่ง คำให้สัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่รายนี้เกิดขึ้นหลังจากที่โยอาฟกาแลนอดีตรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลออกมาระบุว่ากลุ่มฮามาสในรูปแบบของกองกำลังทหารไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้วค่ะและกำลังใช้ยุทธวิธีกองโจรในการต่อสู้กับอิสราเอล ขณะที่เจ้าหน้าที่ฮามาสคนก่อนระบุว่ากลุ่มดังกล่าวพยายามจะรวมกลุ่มกันซึ่งเป็นการพยายามรวมตัวกันครั้งใหม่ในช่วงหยุดยิง 57 วันกับอิสราเอลเมื่อต้นปีแต่หลังจากข้อตกลงหยุดยิงสิ้นสุดลงในเดือนมีนาคมอิสราเอลก็โจมตีโครงสร้างที่เหลืออยู่ของกลุ่มนี้จนราบคาบ ส่วนความคืบหน้าในการเจรจาหยุดยิงอิสราเอลได้มีการส่งคณะผู้แทนไปยังกาตาร์ในวันอาทิตย์เพื่อหารือเกี่ยวกับข้อตกลงหยุดยิงรวมถึงการปล่อยตัวประกันในฉนวนกาซาแม้ว่าสำนักงานของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูพูดถึงว่าการเปลี่ยนแปลงที่กลุ่มฮามาสร้องขอต่อข้อเสนอหยุดยิงนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้ ล่าสุดคณะผู้แทนจากอิสราเอลและฮามาสก็ได้เริ่มการเจรจาหยุดยิงทางอ้อมในกาตาร์กันแล้วท่ามกลางการกำชับจากนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูว่าการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่อิสราเอลยอมรับได้ โดยนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูบอกว่าเขายังคงมุ่งมั่นกับสิ่งที่เรียกว่าภารกิจ 3 ประการ นั่นก็คือการปล่อยตัวประกันทั้งที่ยังมีชีวิตและเสียชีวิตไปแล้วกลับประเทศทั้งหมด การทำลายขีดความสามารถของกลุ่มฮามาสเพื่อขับไล่ออกไปจากพื้นที่ และเพื่อให้แน่ใจว่ากาซาจะไม่เป็นภัยคุกคามกับอิสราเอลอีกต่อไป ความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นขณะที่นายเนทันยาฮูกำลังมุ่งหน้าไปยังกรุงวอชิงตันดีซีเพื่อพบปะหารือกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ โดยนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูบอกว่าการพบปะกับทรัมป์ในวันจันทร์จะช่วยให้ความพยายามในการบรรลุข้อตกลงปล่อยตัวประกันนั้นจะมีความพยายามในการปล่อยตัวมากขึ้นรวมไปถึงการหยุดยิงในฉนวนกาซาเพื่อยุติสงครามคืบหน้าไปได้หลังกลุ่มฮามาสตอบเสนอข้อ ตอบรับนะคะข้อเสนอหยุดยิงในเชิงบวก อย่างไรก็ตามกลุ่มฮามาสยังคงยืนกรานเงื่อนไขที่เกือบจะเหมือนเดิมกับที่เคยยืนกรานไว้ก่อนหน้านี้ซึ่งก็รวมไปถึงการรับประกันการยุติการสู้รบทั้งหมดเมื่อสิ้นสุดการสงบศึก และการถอนทหารอิสราเอลด้วย ขณะที่ผู้ไกล่เกลี่ยจากกาตาร์และอียิปต์จะต้องทำงานอย่างหนักในการเจรจาทางอ้อมระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสเพื่อพยายามแก้ไขจุดติดขัดเหล่านี้ ขณะนี้คำถามตอนนี้ไม่ใช่แค่ว่าการเจรจาในกาตาร์จะสามารถหาข้อตกลงทั้งสองฝ่ายยอมรับได้หรือเปล่าแต่ยังรวมไปถึงว่าประธานาธิบดีทรัมป์สามารถโน้มน้าวให้นายเนทันยาฮูยุติสงครามในการประชุมในวันนี้ได้หรือไม่ส่วนความเคลื่อนไหวในพื้นที่สู้รบพบว่าตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมากองทัพอิสราเอลระบุว่ามีการโจมตีเป้าหมายของกลุ่มฮามาสไปแล้ว 130 แห่งและมีการสังหารนักรบติดอาวุธหลายคนขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นพลเรือนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันอย่างเมื่อวานนี้โรงพยาบาลในฉนวนกาซาพบผู้เสียชีวิตมากกว่า 30 คนทั้งนี้นับตั้งแต่กลุ่มฮามาสเปิดฉากโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปี 2023 ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 1,200 คนและมีการจับตัวประกันไปอีกกว่า 250 รายขณะที่อิสราเอลตอบกลับด้วยการโจมตีซึ่งก็ฆ่าชีวิตชาวปาเลสไตน์ไปกว่า 57,000 คนโดยในจำนวนนี้มากกว่าครึ่งหนึ่งเป็นผู้หญิงและเด็กค่ะ มาที่ข้อเรียกร้องจากอิหร่านกันบ้างนะคะล่าสุดอิหร่านก็ออกมาเรียกร้องให้สหรัฐแล้วก็อิสราเอลค่ะออกมาแสดงความรับผิดชอบหลังจากมีการเปิดฉากโจมตีแบบสายฟ้าแลบแล้วก็เตือนด้วยว่าหากอิสราเอลไม่รับผิดชอบต่อการโจมตีในครั้งนี้ทั้งภูมิภาครวมถึงพื้นที่อื่นๆจะต้องเจอกับความเดือดร้อนอย่างหนักค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าการที่ประชุมสุดยอดกลุ่มประเทศบริกส์ในบราซิล อิหร่านเนี่ยออกมาเรียกร้องให้อิสราเอลและสหรัฐรับผิดชอบ หลังจากมีการเปิดปฏิบัติการถล่มฐานทัพอาวุธนิวเคลียร์และพลเรือนของอิหร่านแบบสายฟ้าแลบ จนส่งผลให้มี ผู้เสียชีวิตอย่างน้อย
Well, I hope he
935 คน บาดเจ็บอีก กว่า
relaxed and will
5,300 คน
take
ในระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์ อับบาสอารักชี
ceasefire.
รัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่าน
But
ออกมาเตือนเลย นะคะว่า
everything depends on Lebanese
ถ้าอิสราเอลไม่รับผิดชอบต่อการโจมตีอิหร่าน
themselves,
ทั้งพื้นที่ในภูมิภาคและพื้นที่อื่นๆ
and BRICS
จะเดือดร้อนไปตามๆกัน นอกจากนี้ยังย้ำด้วยว่าการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านจากสหรัฐและอิสราเอลนั้นถือเป็นการละเมิดสนธิสัญญาที่จะไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์และมติคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ 2231 ซึ่งรับรองโครงการนิวเคลียร์เพื่อสันติภาพของอิหร่านในปี 2015 อย่างเป็นเอกฉันท์ ทั้งนี้รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านระบุว่าการที่สหรัฐเข้าไปร่วมวงโจมตีอิหร่านกับอิสราเอลทำให้ไม่ต้องสงสัยเลยว่ารัฐบาลสหรัฐก็มีส่วนรู้เห็นกับอิสราเอลในการรุกรานอิหร่านด้วยนั่นเอง สำหรับในที่ประชุมอิหร่านได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มประเทศบริกพลัสโดยกลุ่มบริกพลัสประณามการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลและสหรัฐที่โจมตีเป้าหมายทางทหารนิวเคลียร์และพลเรือนกลุ่มบริกพลัสประกอบไปด้วย 11 ชาติออกมาบอกว่าการโจมตีดังกล่าวถือเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศพร้อมแสดงความกังวลต่อการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานและพลเรือนและโรงงานนิวเคลียร์เพื่อสันติภาพของอิหร่านด้วย ทั้งนี้คำประกาศดังกล่าวถือเป็นชัยชนะทางการทูตสำหรับอิสราเอลซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนในระดับภูมิภาคหรือระดับโลกอย่างจำกัด หลังจากที่กองทัพอิสราเอลโจมตีฐานทัพนิวเคลียร์เป็นเวลา 12 วันก่อนที่สหรัฐจะเข้าร่วมวงด้วยเกิดการถล่มโรงงานนิวเคลียร์อีก 3 แห่ง ส่วนความเคลื่อนไหวในที่ประชุมวันนี้เซอร์เกย์ ลาฟรอฟทางด้านรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียก็ได้พบปะกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านโดยย้ำข้อเสนอของรัสเซียที่จะช่วยแก้ไขข้อพิพาทเกี่ยวกับโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านด้วยขณะเดียวกันกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียก็แถลงการประณามการโจมตีอิหร่านของอิสราเอลและสหรัฐรวมถึงการทิ้งระเบิดโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานนิวเคลียร์ภายใต้การคุ้มครองของสำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศด้วย ทั้งนี้นายลาฟรอฟยังย้ำว่าปัญหาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านต้องได้รับการแก้ไขผ่านทางการทูตและรัฐบาลรัสเซียก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือในการเดินหน้าหาทางออกซึ่งทั้งสองฝ่ายจะยอมรับได้ คุณผู้ชมคะไปที่เรื่องของภัยพิบัตินะคะกับน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่รัฐเท็กซัสของสหรัฐอเมริกากันบ้างค่ะล่าสุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้ลงนามประกาศพื้นที่ภัยพิบัติแล้วนะคะเป็นภัยพิบัติครั้งใหญ่เพื่อออกมาตรการในการรับมือกับภัยน้ำท่วมที่เกิดขึ้นล่าสุดตัวเลขผู้เสียชีวิตก็ทะลุไปที่80รายแล้วค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐได้มีการเปิดเผยผ่านทาง Truth Social Media ของตัวเองบอกว่าได้มีการลงนามประกาศภัยพิบัติครั้งใหญ่ในเขตเคอร์เคาน์ตี้รัฐเท็กซัสของสหรัฐอเมริกาแล้วโดยการลงนามครั้งนี้มีขึ้นเพื่อให้แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะได้รับทรัพยากรและอุปกรณ์ที่จำเป็นเพื่อร่วมกันรับมือกับภัยพิบัติน้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้ จนถึงตอนนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 80 คน ในจำนวนนี้ก็รวมเด็กอยู่ด้วยถึง 28 คน นอกจากนี้ยังมีผู้สูญหายอีกจำนวนมาก ทางด้านของเกรก แอบบอตผู้ว่าการรัฐเท็กซัสบอกว่า
Total
เหตุน้ำท่วมฉับพลัน
County.
ยังคงเป็นอันตรายต่อพื้นที่บางส่วนของรัฐ
There are 59 confirmed
โดยจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่
deceased. There's still 11 missing from
ขณะที่เจ้า หน้าที่ก็เร่งให้ประชาชนในเขตชุมชนเสี่ยงภัย พากันอพยพขึ้นสู่ที่สูงตั้งแต่ช่วงบ่ายวานนี้แล้วเพราะมีรายงานว่าอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันตามมาได้ส่วนเจ้าหน้าที่กู้ภัยสหรัฐก็เข้าพื้นที่เร่งค้นหาผู้รอดชีวิต สำหรับเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลันที่เกิดขึ้นครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่หลายคนยังคงนอนหลับพักผ่อนอยู่เมื่อระดับน้ำในแม่น้ำกัวดาลูเป้เพิ่มสูงขึ้นกว่า 8 เมตรในระยะเวลาเพียงไม่ถึง 1 ชั่วโมงเกิดขึ้นช่วงเวลาเช้าวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐ โดยพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมรุนแรงที่สุดได้แก่บ้านพักแบบเคลื่อนที่ที่ค่ายฤดูร้อนรวมไปถึงพื้นที่ที่เป็นสถานที่กางเต็นท์โดยในช่วงเวลาที่เกิดเหตุก็มีผู้คนจำนวนมากออกมารวมตัวกันเพราะเป็นการเฉลิมฉลองวันชาติสหรัฐ 4 กรกฎาคมนั่นเอง จากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่รัฐเท็กซัสของสหรัฐเดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามนะคะเรื่องของน้ำโขงน้ำกกที่ไปตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่ามีสารปนเปื้อนเกินค่ามาตรฐานนะคะตอนนี้เนี่ยทางคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงหรือ MRC ก็ต้องเร่งออกแถลงการรวมถึงเร่งนัดประชุมค่ะประเทศที่ได้รับความเดือดร้อนในการหาทางออกร่วมกันเดี๋ยวเรากลับมาติดตามเรื่องนี้ด้วยกันช่วงหน้าค่ะ
น้องมาชวนทุกคนไปเที่ยวด้วยกันใน Exclusive Trip ท่องอียิปต์เปิดประสบการณ์เหนือกาลเวลาครั้งหนึ่งในชีวิตณดินแดนแห่งฟาโรห์ไฮไลท์สำคัญน้องจัดให้เต็มที่ทั้งกีอูฐที่เมืองกีซ่า ชมความยิ่งใหญ่ของสฟิงซ์และมหาพีระมิดหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ตื่นตากับมัมมี่และสมบัติฟาโรห์ที่มีอายุกว่า 4,000 ปีครบทั้ง 3 พิพิธภัณฑ์ เที่ยวเมืองอัสวานล่องเรือใบชมวิวแม่น้ำไนล์พร้อมพักบนเรือสำราญ 3 คืนเต็ม ไปดูเขื่อนยักษ์อัสวานเขื่อนดินสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ชมผลงานการสลักหินผาบูชาเหล่าเทพสุดอลังการแบบเน้นๆที่มหาวิหารอาบูซิมเบล วิหารฟิเล่ วิหารคอมออมโบ วิหารเอฟฟู เดินทางสู่หุบผากษัตริย์เมืองลักซอร์ เข้าชมสุสานมัมมี่ของฟาโรห์ตูตันคามุน พร้อมชมวิหารศักดิ์สิทธิ์ระดับ A-list เที่ยวเต็มอิ่ม 9 วัน 6 คืน เดินทาง 16-24 ตุลานี้เพียง 149,900 บาท สำรองที่นั่งได้ที่ 064-298-6996 หรือ 091-826-6596 หรือสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ แล้วไปเที่ยวด้วยกันนะคะ
เริ่มต้นวันใหม่ไม่พลาดทุกเรื่องสำคัญ
เราพร้อม
ให้คุณทันทุกข่าวสาร ครบจบตรงประเด็น
เช้านี้เราติดตามข่าวด้วยกันนะคะ
การเมืองก็ร้อนแรงเหมือนกัน
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับรายการโชว์ข่าวเช้านี้ ที่ PPTV HD 36
เกาะติดทุกเหตุการณ์เจาะลึกทุกมุมโลก ย่อโลกทั้งใบ ส่งตรงทุกหน้าจอ ในทันโลก EXPRESS ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 7:45 น.และเสาร์อาทิตย์ 9:45 น.
ทุกเช้าเสาร์อาทิตย์เกาะติดทุกข่าวสาร กับทันข่าวสุดสัปดาห์
ที่จะออกมายอมรับ
ก็โอเคนะ
พร้อมให้คุณตามทันทุกเหตุการณ์รอบตัว เข้มข้น ชัดเจน ครบทุกข้อมูลข่าวที่คุณต้องรู้ พบกันทุกเช้าวันหยุดอัปเดตสถานการณ์แบบทันท่วงทีใน ทันข่าวสุดสัปดาห์ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา 8:30 น.ย้ำทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา 8:30 น.
เปิดโต๊ะข่าวเปิดทุกแง่มุมที่สังคมยังสงสัยทบทุกเรื่องใหญ่เล่าเจาะลึกแบบคลุกวงใน
คุณอนุทินก็เป็นกรรมการสอบข้อเท็จจริงสาเหตุตึกถล่มนี่แหละจะโปร่งใสไหม
กฎหมายที่มีความเข้มข้นสูงมากจะส่งผลกระทบทางการเมืองทั้งในสภาสถานการณ์บนท้องถนน
กับเสถียรวิริยะพันธ์พงษาปรารถนาพรหมพิทักษ์และล้วงลึกทุกความจริงไปกับคนข่าว PPTV เปิดโต๊ะข่าว 9:00 นทาง PPTV HD ช่อง 36
เที่ยงทันข่าวเราพร้อมเสิร์ฟข่าวสำคัญมาให้คุณ อัปเดตข่าวแบบเรียลไทม์ไม่พลาดทุกประเด็นร้อน
คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าในขณะนี้นะคะ
ส่งตรงจากพื้นที่ให้คุณได้รู้ลึกกว่าเร็วกว่า เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวสมมติผมหยิบตังค์มาทันข่าวที่สำคัญกับเราชัดทุกข่าวคมทุกประเด็น พบกันในเที่ยงทันข่าวทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง PPTV HD ช่อง 36 ทุกเย็นเรามีนัดสำคัญคุยเรื่องเด่นประเด็นใหญ่
คุยเรื่องจะตั้งรัฐบาลได้
แค่นั้นแหละบอกกันตรงๆ
มองให้ชัดทุกช็อตเปิดให้เห็นทุกฉากทัศน์กับเสถียรวิริยะพันธ์พงษา
มินิมนต์พระมาเป็น
ไม่จำเป็นต้องเป็นพระหรอกผมว่าเป็นคนปกติเป็นอย่างพี่เถียรก็ได้
ลับคมความคิดแบบเข้มข้นกับคนวงใน
ณวันนี้
แต่งเป็ดกันหมดแล้ว
คนละบริบท
อาการหนัก
อันนี้เป็นข้อที่หนึ่ง
โดนแน่
ทุกคนก็อยากเห็น
ที่ไหนเมื่อไหร่
พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:15 น.ในคุยข้ามช็อต
เข้มข่าวค่ำเข้มทุกข่าวไขทุกคำถามที่สังคมต้องการคำตอบ
แล้วเงินที่ได้มาได้มาจากไหนคะ
เจาะลึกทุกประเด็นเข้าถึงครบทุกมิติข่าว
Entertainment Complex ไม่เท่ากับคาสิโน
จริงหรือว่านุ่มคิดถึง
อันนี้ถามหมอดูก่อน
สะท้อนให้เห็นทุกมุมมอง
เล่าให้เห็นทุกข้อเท็จจริง
เข้มทุกข่าวสดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 6 โมงเย็นใน
เข้มข่าวค่ำทาง PPTV HD 36 ทุกแพลตฟอร์ม PPTV เปิดบ้านต้อนรับคนข่าวมาถกเรื่องใหญ่ ขุดเบื้องลึกคุยเรื่องลับมาเล่าให้ชัดฟังให้เคลียร์ ตั้งแต่ดีลการเมืองหลังม่านไปจนถึงเกมอำนาจที่มองไม่เห็นพร้อมเรื่องใหญ่ใกล้ตัวที่คุณต้องฟัง คุยง่ายฟังง่ายเข้าใจง่ายๆกับผมเอกพรและเฟิร์นสุชาดาพร้อมด้วยคนข่าวรับเชิญทุกวันในเรื่องใหญ่ Live Talk ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งทาง PPTV HD ช่อง 36 ทุกแพลตฟอร์ม
ทันทุกความเคลื่อนไหวทันทุกข่าวสำคัญรอบโลกเกาะติดเหตุการณ์ใหญ่ที่ทั้งโลกต้องจับตาจอยชื่นจิตพร้อมรายงานตรงถึงคุณทุกสถานการณ์ในทันโลกเดลี่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 3 ทุ่ม 15 นาที
สวัสดีค่ะ น้องมาชวนทุกคนไปเที่ยวด้วยกันใน Exclusive Trip ท่องอียิปต์เปิดประสบการณ์เหนือกาลเวลาครั้งหนึ่งในชีวิตณดินแดนแห่งฟาโรห์ไฮไลท์สำคัญน้องจัดให้เต็มที่ทั้งกีอูฐที่เมืองกีซ่า ชมความยิ่งใหญ่ของสฟิงซ์และมหาพีระมิดหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ตื่นตากับมัมมี่และสมบัติฟาโรห์ที่มีอายุกว่า 4,000 ปี ครบทั้ง 3 พิพิธภัณฑ์ เที่ยวเมืองอัสวานล่องเรือใบชมวิวแม่น้ำไนล์พร้อมพักบนเรือสำราญ 3 คืนเต็ม ไปดูเขื่อนยักษ์อัสวานเขื่อนดินสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ชมผลงานการสลักหินผาบูชาเหล่าเทพสุดอลังการแบบเน้นๆที่มหาวิหารอาบูซิมเบล วิหารฟิเล่ วิหารคอมออมโบ วิหารเอฟฟู เดินทางสู่หุบผากษัตริย์เมืองลักซอร์ เข้าชมสุสานมัมมี่ของฟาโรห์ตูตันคามุน พร้อมชมวิหารศักดิ์สิทธิ์ระดับ A-list เที่ยวเต็มอิ่ม 9 วัน 6 คืน เดินทาง 16-24 ตุลานี้เพียง 149,900 บาท สำรองที่นั่งได้ที่ 064-298-6996 หรือ 091
ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิล Bax Ground Services แก้เคล็ดขัดยอก แมลงสัตว์กัดต่อย และอาการคัน น้ำมันตรากุ้งคู่
กลับมาติดตามทันโลก EXPRESS กันต่อค่ะข่าวนี้ใกล้ตัวเราเข้ามาทุกทีแล้วนะคะเรื่องของสารปนเปื้อนในแม่น้ำโขงแล้วก็แม่น้ำกกค่ะล่าสุดทางด้านคณะกรรมาธิการน้ำโขงนะคะออกแถลงการว่ามีการไปตรวจพบสารหนูปนเปื้อนในแม่น้ำโขงเกินกว่ามาตรฐานกำหนดจากตัวอย่างน้ำ4ใน5จุดค่ะตามแนวพรมแดนของ3ประเทศเลยนะคะหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานเรื่องของแม่น้ำกกที่เจอกับสารปนเปื้อนหลังจากทางกลุ่มว้าแดงมีการทำเหมืองแร่แล้วก็ปล่อยสารพิษลงในแม่น้ำค่ะ คณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงค่ะหรือ MRC ออกแถลงการล่าสุด 3 กรกฎาคมบอกว่าขอแสดงความกังวลใจเกี่ยวกับคุณภาพของแม่น้ำกกซึ่งเป็นหนึ่งในแม่น้ำสาขาของแม่น้ำโขงที่พบการปนเปื้อนจากสารหนูที่มาจากเหมืองแร่หายากหรือว่า Rare Earth เมื่อหลายเดือนก่อนหน้านะคะโดยทาง MRC เขาก็ได้ไปเก็บตัวอย่างจากแม่น้ำโขงพบว่า4ใน5ตัวอย่างเนี่ยมีปนเปื้อนสารหนูเกินมาตรฐานที่กำหนดไว้ที่ 0.01 มิลลิกรัมต่อลิตร MRC ดำเนินการเก็บตัวอย่าง 5 จุดด้วยกันค่ะประกอบไปด้วยบริเวณพรมแดนเมียนมาลาวทั้งตอนบนและตอนล่างเหนือสามเหลี่ยมทองคำพรมแดนไทยลาว 3 แห่งบริเวณอำเภอเชียงแสนและก็อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายและบริเวณเมืองห้วยทรายที่แขวงบ่อแก้วสปป.ลาวค่ะขณะที่บริเวณเมืองหัวโขงติดกับลาวจีนพบว่าต้นน้ำของแม่น้ำโขงตอนล่างและปลายน้ำที่เมืองมรดกโลกหลวงพระบาง MRC ไปตรวจสอบพบว่าระดับสารหนูยังคงต่ำกว่าค่ามาตรฐานค่ะระดับสารหนูในแม่น้ำโขงที่ MRC ตรวจพบมีปริมาณคงที่เช่นเดียวกับการประเมินของกรมควบคุมมลพิษของไทยที่ออกไปลงพื้นที่สำรวจกันช่วงเดือนพฤษภาคมโดยมีระดับความเข้มข้นอยู่ที่ 0.025 มิลลิกรัมต่อลิตรซึ่งเกินค่ามาตรฐานไปแล้วนะคะ จากบริเวณที่ตรวจพบตามแนวชายแดนทั้ง 3 ประเทศบ่งชี้ได้ว่าแม่น้ำโขงได้รับการปนเปื้อนสารหนูในระดับข้ามพรมแดนแล้วค่ะโดยปัญหาด้านผลกระทบสิ่งแวดล้อมนี้ทาง MRC กำหนดให้เป็นปัญหาในระดับรุนแรงปานกลางพร้อมทั้งแจ้งเตือนประเทศที่อาจได้รับผลกระทบแล้วด้วยฉะนั้นทางสำนักงานเลขาธิการ MRC เห็นว่าจะต้องมีการจัดการประชุมและการประเมินสถานการณ์ร่วมกันของประเทศสมาชิก 3 ประเทศอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็เดินหน้าร่วมกันจัดการปัญหาการแพร่กระจายของสารหนูในระยะยาวต่อไป แม่น้ำกกถือเป็นสาขาของแม่น้ำโขงค่ะไหลผ่านหลายอำเภอในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายตอนนี้กำลังเจอกับปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นวงกว้างในช่วงระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากการทำเหมืองแร่แรร์เอิร์ธในบริเวณต้นแม่น้ำกกในพื้นที่เมียนมาซึ่งเป็นพื้นที่ยึดครองของกองกำลังสหรัฐว้านะคะซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามว้าแดงค่ะที่หันมาทำเหมืองแร่แรร์เอิร์ธเพื่อสร้างความมั่งคั่งในการสถาปนารัฐว้าให้เข้มแข็งขึ้นในช่วงเวลาที่แร่เป็นที่ต้องการของชาติมหาอำนาจในการแข่งขันด้านเทคโนโลยี
520,000 per ton.
ไปที่สหรัฐอเมริกาเรื่องของแง่มุมเศรษฐกิจกันบ้างนะคะการประกาศขึ้นกำแพงภาษีของทรัมป์ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการประกาศชัยชนะด้านเศรษฐกิจเหนือนานาประเทศแต่ขณะเดียวกันนโยบายนี้เองก็กำลังสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ประกอบการในสหรัฐค่ะโดยเฉพาะผู้ประกอบการร้านอาหารเพราะว่าต้องเจอกับต้นทุนที่สูงขึ้นเพราะการนำเข้าสินค้าต่างๆแพงขึ้นค่ะ ตลอดระยะเวลา 3 เดือนที่ผ่านมานับตั้งแต่โดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐประกาศตั้งกำแพงภาษีต่อสินค้านำเข้าทั่วโลกร้านอาหารจำนวนมากในสหรัฐก็ต้องขึ้นราคาอาหารของตนเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะเนื่องจากห่วงโซ่อุปทานการจัดส่งสินค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารสดมีต้นทุนสูงขึ้น หนึ่งในผู้ประกอบการระบุว่าเมล็ดกาแฟจากบราซิลและอินโดนีเซียสำหรับการทำกาแฟ blend รวมไปถึงใบชาจากอินเดียแล้วก็จีนที่นำเข้ามามีราคาสูงขึ้นถึง 20-30% เลยนะคะซึ่งสร้างภาระด้านต้นทุนให้กับพวกเขาเป็นอย่างมาก ขณะที่ผู้จัดส่งสินค้าให้กับธุรกิจห้างร้านหรือบรรดาซัพพลายเออร์ก็ไม่เพียงแค่จะต้องจ่ายภาษีเพิ่มขึ้นกว่า 10% เท่านั้นยังรวมไปถึงความเสี่ยงของอัตราแลกเปลี่ยนที่พร้อมจะผันผวนตลอดเวลาอีกด้วย อีกเสียงจากผู้ประกอบการระบุว่าสินค้านำเข้าจากสหภาพยุโรปนั้นแพงขึ้นถึง 20% ส่วนสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นค่ะแพงขึ้น 24% ตราบใดที่กำแพงภาษีของทรัมป์ยังคงอยู่เราก็ไม่รู้เลยนะคะว่า ร้านอาหารผู้นำเข้าหรือซัพพลายเออร์จะอยู่กันได้หรือไม่นอกจากนี้ร้านอาหารจำนวนมากต้องเจอกับปัญหาด้านรายได้ที่ลดต่ำลงค่ะกำไรก็หดหายตามไปด้วยเพราะว่าแต่เดิมนะคะ เครื่องดื่มอย่างเช่นไวน์แชมเปญรวมไปถึงชาแล้วก็กาแฟเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสินค้านำเข้าค่ะที่เรียกว่าเคยทำกำไรให้กับร้านอาหารราวๆ 10-15% ตอนนี้กำไรเหล่านั้นก็หดหายลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งในซัพพลายเออร์เนี่ยถึงกับออกมาบอกว่าทั้งบรรดาเหล้า liquor เบียร์แล้วก็ไวน์ค่ะที่มาจากสหภาพยุโรปบริษัทของพวกเขาพยายามที่จะไม่ส่งต่อต้นทุนที่สูงขึ้นให้กับผู้บริโภคต้องรับภาระ อีกด้านหนึ่งผู้บริโภคเขาก็สะท้อนเสียงออกมาเช่นกันนะคะว่าพวกเขาก็ไม่สบายใจที่จะต้องจ่ายเพิ่มในภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่อยู่ในตอนนี้ ประกอบกับวิธีการของทรัมป์ค่ะที่อยู่ดีๆก็ประกาศตั้งกำแพงภาษีปรับเปลี่ยนอัตราหรือการยุติกำแพงภาษีอันนี้ทำให้เกิดความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจนะคะเศรษฐกิจผันผวนจริงๆธุรกิจต่างๆก็ไม่กล้าลงทุนสำหรับผู้ประกอบการแล้วมันคงจะยากค่ะที่จะคาดเดาว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างเช่นในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้เมื่อถึงเส้นตายการเจรจาทางการค้าภาษีระหว่างสหรัฐกับนานาประเทศ นอกจากสหรัฐอเมริกาแล้วค่ะประเทศในเอเชียอย่างญี่ปุ่นนะคะก็ต้องเผชิญกับปัญหาทางเศรษฐกิจเช่นเดียวกันล่าสุดก็มีตัวเลขสถิติออกมาว่าครอบครัวชาวญี่ปุ่นกว่า60%ค่ะตอนนี้เจอกับภาวะความฝืดเคืองทางเศรษฐกิจนะคะเกิดภาวะชักหน้าไม่ถึงหลังกันแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่าครองชีพในญี่ปุ่นพุ่งสูงขึ้นมากจริงๆค่ะ ผลสำรวจล่าสุดของกระทรวงสาธารณสุขแรงงานและสวัสดิการของญี่ปุ่นพบว่าสภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวชาวญี่ปุ่นในปัจจุบันกว่า60%กำลังเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจครัวเรือนเจอสภาวะชักหน้าไม่ถึงหลังใช้เงินกันแบบเดือนชนเดือนมากขึ้นอันเป็นผลมาจากค่าครองชีพที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ผลสำรวจดังกล่าวจะทำขึ้นตั้งแต่กลางปี 2024 มีครัวเรือนนะคะตอบคำถามตอบแบบสอบถามทั่วประเทศกว่า 7,000 ครัวเรือนก่อนจะนำมาสรุปผลแล้วก็มีการปล่อยผลสำรวจออกมาเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะจากผลสำรวจพบว่าครอบครัวชาวญี่ปุ่นนั้นมีผู้สูงวัยเป็นผู้นำครอบครัว 55.8% บอกว่าพวกเขาต้องเจอกับภาวะชักหน้าไม่ถึงหลังแม้ตัวเลขจะลดลงจากการสำรวจครั้งก่อน 3.2% ก็ตาม ทางฝั่งของครอบครัวที่มีลูกนะคะ 64.3% บอกว่าพวกเขาเจอกับความยากลำบากทางการเงินค่ะ ส่วน 33.9% พบว่าพวกเขากำลังเผชิญกับภาวะยากลำบากทางการเงินมากกว่าปีก่อนๆในกลุ่มนี้เนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้น 5.4% จากการสำรวจในปีที่แล้ว ทางด้านองค์กร Kids Door องค์กรไม่แสวงหากำไรด้านการศึกษาเด็กของญี่ปุ่นก็ออกมาเปิดเผยผลสำรวจว่าตอนนี้สถานะทางการเงินของครอบครัวที่มีรายได้ต่ำและมีลูกราว80%มีสถานะการเงินที่ย่ำแย่กว่าปีก่อนมากค่ะขณะที่17%บอกว่าตอนนี้ก็แย่แต่ยังพอทนไหวโดยทางองค์กร Kids Door ก็ได้ชี้ให้เห็นถึงเหตุปัจจัยว่ามันเกิดจากสภาพเศรษฐกิจของญี่ปุ่นที่ย่ำแย่อันเนื่องมาจากภาวะเงินเฟ้อนั่นเอง ในอีกทางหนึ่งค่ะไปดูที่ MyNavi บริษัทจัดหางานของญี่ปุ่นก็ชี้ได้ว่าพนักงานประจำที่มีคู่สมรสต่างทำงานด้วยกันปรากฏว่ารายได้รวมของครัวเรือนอยู่ในภาวะตึงมือทีเดียวค่ะทางด้านครอบครัวที่มีลูกก็แสดงความกังวลใจนะคะต่อสถานะทางการเงินเช่นกัน การสำรวจนี้เป็นที่น่าสนใจว่า28%ของคู่รักเหล่านี้จัดการการเงินด้านครัวเรือนด้วยการตั้งเงินเดือนสำหรับการใช้จ่ายส่วนบุคคลเรียกว่าฟิกตายตัวในแต่ละเดือนเลยนะคะก็กำลังได้รับความนิยมในหมู่คู่รักที่มีอายุ 50 ปีค่ะ ด้วยภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองในญี่ปุ่นนะคะทางซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างลอสันนะคะร้านสะดวกซื้อเขาก็ได้มีการออกแนวคิดใหม่ๆค่ะเพื่อเอาใจผู้บริโภคให้มีการประหยัดกันมากขึ้นด้วยล่าสุดลอสันเชนร้านสะดวกซื้อชื่อดังของญี่ปุ่นเขามีการเปิดตัวธุรกิจใหม่นะคะให้เช่าพื้นที่ลานจอดรถบริเวณหน้าลอสันเนี่ยแหละค่ะตั้งเต็นท์กางเต็นท์นะคะตั้งแคมป์กันสำหรับใครที่อาจจะอยากประหยัดค่าโรงแรมเวลาเดินทางในญี่ปุ่นค่ะ ลอสันเชนร้านสะดวกซื้อชื่อดังเตรียมเปิดตัวธุรกิจใหม่ให้ใช้พื้นที่จอดรถหน้าร้านให้บริการคาร์แคมป์กว่าหลายพันสาขาทั่วประเทศเลยค่ะการบริการจอดรถแคมปิ้งของลอสันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ลูกค้าจำเป็นต้องเดินทางไปยังพื้นที่ชนบทหรือนอกเมืองแต่ไม่อยากจะไปนอนโรงแรมนะคะเพราะว่าอยากประหยัดค่ะตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เดินทางกันมากราคาที่พักก็แพงขึ้นกว่าเดิมที่สำคัญเนี่ยมักจะถูกจองจนเต็มลอสันตั้งราคารถแคมปิ้งเอาไว้นะคะที่ 2,500 ถึง 3,000 เยนหรือประมาณ 670 บาทต่อคืนค่ะแถมยังมีบริการให้ชาร์จโทรศัพท์มีห้องน้ำแล้วก็มีถุงขยะให้ด้วยผู้ที่ประสงค์จะจอดรถแคมปิ้งที่หน้าร้านต้องลงทะเบียนแล้วก็จ่ายเงินผ่านระบบออนไลน์ล่วงหน้านะคะพอมาถึงก็เช็คอินกับพนักงานประจำสาขาได้เลยค่ะสามารถเช็คอินเข้าพักได้ตั้งแต่ 6 โมงเย็นแล้วก็เช็คเอาท์ก่อน 9 โมงเช้า โดยอีกเหตุผลหนึ่งที่ลอสันเขาหันมาจับธุรกิจนี้ค่ะก็คือนักดนตรีหรือศิลปินที่มีชื่อเสียงชอบจัดคอนเสิร์ตอีเวนต์นอกเมืองนะคะทำให้ที่พักโดยรอบถูกจองจนเต็มลอสันจึงใช้โอกาสนี้ตอบสนองความต้องการของตลาดในหมู่วัยรุ่นที่อยากจะประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่ะรวมไปถึงครอบครัวที่เดินทางกับสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะเพราะหลายโรงแรมก็ยังไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้าพักก็จะเป็นทางเลือกในการมาเปิดหรือว่าตั้งแคมป์คาแคมป์ที่หน้าลอสันแบบนี้ค่ะ วันนี้เราปิดท้ายกันไปที่ภาพหาดูยากนะคะเป็นละมั่งทิเบตที่กำลังตั้งท้องนับพันตัวมันกำลังเคลื่อนย้ายอพยพค่ะคุณผู้ชมไปยังทะเลสาบทูจือหูนะคะในซินเจียงของจีนเพื่อจะไปให้กำเนิดลูกน้อยตรงนั้นนะคะเดี๋ยวลากันไปที่ภาพนี้เลยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วกระแตที่วาพอและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ